อุ้ยแต่เกมนี้ตอนแรกเล่นไปก็รู้สึกแปลกๆ หลังๆมาก็รู้สึกน่ารักดีนะเนี่ย Craft Table เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องคราฟนะทุกคน อ๋อ เราสามารถบอกได้ว่าเราแบบเราจะนอน เราจะพักเฉยๆ เราจะแบบอะไร โอ้ยโอ้มีพูดคำหยาบคายใส่เขาด้วย มี โอ้ น่ากลัวบ้านหลังนี้ บ้านใครวะเนี่ย น่ากลัวโคตรอะผักโตแล้ว ผักโตแล้ว โอ้โหย โอ้โหอันนี้อันตราย อันตราย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลย ก็กลับมาพบกับชัยในเกม Echoes of the Plum Grove ก็คือมันเป็นเกมแนวแบบว่ามีความปลูกผักแล้วก็ปริศนาอยู่ในนั้นด้วย ฟีเจอร์หลักๆของเกมในที่เชนชอบก็คือเราสามารถเล่นรุ่นลูกเราได้ เราสามารถมีลูกลูกโตแล้วเราก็สวิตช์ไปเล่นเป็นลูกได้นะทุกคน คือเกมแนวนี้เนี่ย โดย overview ของเขาหรือว่าโดยภาพรวมเนี่ย ก็คือจะเป็นเกมแนวปลูกผักนะทุกคน แล้วก็ เขาจะแบบว่าปลูกผักไว้ แล้วก็ตุนของไว้ใช้ในช่วงฤดูหนาว เราจะสามารถผ่านฤดูหนาวนี้ไปได้หรือไม่ และถ้าเกิดว่าเราผ่านไปไม่ได้ เราก็จะเล่นทายาทของเราไม่ได้นะทุกคน เชื้อสายของเราเนี่ยก็จะสิ้นสุดแล้วก็จบลงเพียงแค่นี้ และเราเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะค้นพบความลับของเกาะได้
Okay.
พระเจ้า มีความลับของเกาะด้วย หมู่บ้านนี้เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้าน Honeywood นะทุกคน มันชื่อหมู่บ้าน Honeywood เนาะ เออ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ สะดวกสบายนะทุกคน อ่า ทุกคนก็จะมีลูก มีตารางงาน มีนิสัยเป็นของตัวเอง แน่นอนว่าเราสามารถที่จะ ทำงานร่วมกับชาวเมืองได้ หรือว่า เราอาจจะพูดคำรุนแรงใส่เขาก็ได้นะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความลับของเกาะเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะทุกคน เพราะว่ามันมีคนบอกว่ามีแม่มดอาศัยอยู่บนเกาะ ซึ่งนำของแปลกๆเข้าในเมืองตลอด เออ มา ทีนี้เนี่ยเรามา new game กันเลยดีกว่านะทุกคน เราจะมาเล่นในโหมด demo อันนี้เป็นโหมด demo นะ คือมันจะมีให้แต่งเป็นแบบ ผู้ชายผู้หญิง อันนี้คือผู้ชาย สาบานว่านี่คือผู้ชาย ทำไมมัน อันนี้ผู้ชายปะ อันนี้ อ๋อ อันนี้ผู้ชายนะทุกคน อุ้ยหมุนได้นะทุกคน อุ้ยน่ารัก เฮ้ย น่ารัก <laughs> นี่เรามีผมให้เลือก เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็ อ่า คนรับใช้ อ่ะมีใส่ อ๋อ มีสีด้วย สีแบบนี้ชินชอบสีสดใสมากกว่าเราเลือกสีสดใสไหม เอา เอาชุดนี้ละกัน แล้วก็เราเปลี่ยนผมให้มันดูแบบ สีเหลืองไหม เออ จะได้เข้ากันนะ แล้วเราก็ ใส่รอง มีรองเท้าอีกเหรอ โห ชีนแต่งตัวเป็นชาติอะวันเนี้ย ชื่อนามสกุลดีจัส ชื่อกิม คิมดีกว่า ชื่อคิม คนนี้ชื่อคิม นามสกุลดีจัส เป็นผู้เริ่มต้นของตระกูลนี้นะทุกคน มาเราแต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว โห ชุดการแต่งตัวเหมือน เอ่อ สมัยยุโรป สมัยก่อนที่เขาแบบว่า <coughs> มีการแต่งตัว อืม เฮ้ย อุ๊ย น่ารัก นี่ Cha เย็นอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอ้ย เรามีเพื่อนหรือเปล่า อ๋อ เรามีแบบเหมือนเพื่อนร่วมทางว่า เออสวัสดีครับ สาวน้อย อ่า ตอนนี้ Cha เย็นกำลังจะลงเรือนะทุกคน อุ้ยแต่เกมมันก็แบบน่ารักดีนะทุกคน เขาไม่ได้เน้น เขาเน้นแบบเป็นเนื้อเรื่องซะส่วนใหญ่ อุ้ย มีชายหนุ่มมาบอกว่า อ่า เอ่อ ในที่สุดเนี่ยเราก็จะ ได้ออกเรือกันแล้วนะทุกคน เขาก็ว่าอย่างนั้น อ่า ฉันก็พยักหัวหน่อยแล้ว เขาบอกว่ายังมีโลกใหม่ อ่า กับการเริ่มต้นใหม่อยู่ อ่า ฉันหวังว่ามันจะแบบ น่าตื่นเต้นนะ อะไรอย่างนี้ อ่า ฉันแค่คิดว่าแบบ เอ่อ อะไรเนี่ย เออ คิดถึงโอกาสที่กำลังรอเราอยู่ อีกไม่นานเราสองคนก็จะครอบครองที่ดินของเราเองและเริ่มต้นผจญภัยใหม่ได้ โอ้โห นี่ชายอินคือแบบต้องหาที่แปลมาเลยเหรอ ไม่งั้นแล้วก็ โอ้โห เกมแนวเนื้อเรื่องซะด้วย แล้วภาษาและเป็นไปได้นั้นแบบไร้ขีดจำกัด แต่ลุงนี้ก็บอกว่าทั้งหมดบนเรือ เราออกเดินทางได้แล้ว อ่า แล้วก็เตรียมตัวไปกันแล้วนะทุกคน ไป สามารถกด skip ได้ <laughs> Cha เย็นไม่กด skip แล้วกัน คือในเกมนี้มันจะไม่ได้ให้เสียงแบบเสียงพื้นหลังเกมอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเขายังเป็นตัว demo อยู่ ไม่แน่ว่าถ้าเกิด มาตัวเต็มเนี่ยเชนคิดว่าน่าจะมีเสียง น่าจะมีเสียงพื้นหลังได้ได้ดีกว่านี้ อุ้ย อุ้ย <laughs> จับมือกันแน่นเลยทุกคน โอ้ย พายุเข้า พายุเข้า อ่า น่าจะบอกว่าให้ช่วยเหลือกันเอง <laughs> My is cracking Oh my god เพื่อนเอ๋ย เราไม่สามารถที่จะตายที่นี่ได้ ยังมีอะไรอยู่อีกมากมาย เขาบอกอย่างนี้นะทุกคน คนนี้เขาก็บอกว่า อ้าย ไม่ได้แล้ว ทุกคน ออกจากเรือ น่าจะออกจากเรือนะ เออ แบบ อ่า ละทิ้งเรืออะไรอย่างนี้ เออ เออ หากเราคนใดคนหนึ่งต้องแบบ จะต้องตายนะทุกคน อ่า ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ อ่า พ่อหนุ่มอบอุ่นเขาก็พูดคำนี้มานะทุกคน โอ้โห พ่อหนุ่มอบอุ่นสุดๆ เอ้ย ตอนนี้ Cha เย็นก็มาอยู่ในบ้านคุณยายนะทุกคน อ้าวยังไม่ตื่นอีก เออ ตื่นสักที อ้าว โอ้ พระเจ้า ในที่สุดคุณก็ตื่นแล้ว เมื่อคืนเรามีพายุร้ายมาก เออ ประภาคารหลังเก่าๆเล็กๆนี่ส่งเสียงดังกึกก้องอะไรบางอย่าง ลองนึกความประหลาดใจของฉันเมื่อพบคุณเกยตื้นชายหาดมาเมื่อเช้านี้ แน่นอนว่าฉันทิ้งคุณไว้ไม่ได้ แต่ที่รักฉันเกลียดที่จะเป็นผู้บอกข่าวร้าย เกรงว่าคุณอาจจะรอดชีวิตได้เพียงคนเดียวนะ โอ้ my god คือเพื่อนเราที่แบบว่าอยู่ในเรือเนี่ยก็เขาไม่รอดนะทุกคน เราพบคุณท่ามกลางซากปรักหักพัง ฉันกลัวว่าคนอื่นอาจจะเสียชีวิตในพายุอันน่าสะพรึงกลัวอันนั้น โอ้ my god แย่มากทุกคน อย่ากังวลไปเลยที่รัก ฉันแน่ใจว่านั่นเป็นการทดสอบที่ค่อนข้างลำบาก แต่ตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว และนั่นคือสิ่งสำคัญ เสียใจด้วยกับเพื่อนของคุณอ่าคิมนะทุกคน ฉันรู้ว่านี่เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่มากมาย ฉันเพียงแค่จินตนาการเท่านั้น แต่ว่าคุณเมื่อใดที่คุณรู้สึกสบายใจ ฉันก็มีคนที่ต้องการจะพบคุณ เนื้อเรื่องเยอะมาก ค่อนข้างที่จะสำคัญไม่น้อย เพียงแค่มุ่งหน้าไปประตู แล้วเราจะรอคุณ ถ้าคุณพร้อม อ่า แล้วก็ไปที่ประตูนะ ตอนก่อนที่เราจะไปประตูก็บอกว่า อ่า กด ดับเบิลยู เอ เอส ดี สำหรับ move นะ นี่ move move โห โห นี่คือบ้านแอบเล็ก แล้วบันไดนี่คือขึ้นได้ไหม ไม่ได้เหรอ แล้วมีทำไมเนี่ย มาเราเปิด เปิดประตูกันดีกว่า อ่า เปิดไงก็ไม่รู้ อุ้ย อันนี้จะเป็น อ๋อ คุณลุงเควนตินเหรอ อ๋อ แกชื่อเควนติน แล้วบอกว่าอ้ายา โอ้ ดีจังเลยที่ได้เห็นคุณน่ะ รู้สึกดีขึ้นแล้วเหรอ ไม่มีกระดูกหักใช่ไหม ฉันได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์ของคุณ โศกนาฏกรรม อ่า จริงก็แปลหมดบ้างไม่หมดบ้าง ในขณะเดียวกัน ฉันต้องต้อนรับคุณอย่างเหมาะสม แม้ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีนัก แต่คุณก็พบหนทางสู่เมืองแห่งความสุขแล้วแล้ว ฮันนี่วูด ฉันชื่อว่า เควนติน อะไรเนี่ย วิทฟิล ฉันคือนายกรัฐมนตรีที่นี่ โอ้ เรามาอยู่ในบ้านนายกรัฐมนตรีเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าคุณเป็นหนึ่งในคนดีนะ อ่า ใช้กระแปลไม่ออกแล้ว <laughs> เรากำลังตามหาคุณและเพื่อนของคุณอยู่ ฉันเกรงว่าเขาอาจจะไม่รอดจากเรือ โอ้ ที่เรืออับปางนะทุกคน เรือร่มนะ พายุเข้า โอ้โห แย่จังเลย <laughs> ฟาร์มเก่านั้นยังคงว่าง แล้ววัชพืชเหล่านั้นก็ไม่ถูกตัดออก ประมาณว่าเหมือนเขาจะยกฟาร์มให้เราปะ แบบพื้นที่ว่างอะไรอย่างงี้ คุณพูดอะไร คุณยินดีที่จะตั้งถิ่นฐานบนพื้นที่สวยงามของเราไหม อ่า โอ้โหใจเย็นพยักหน้าก่อนเลยยังไม่ได้ถามเลย yes or no ไม่มีเลย เป็นที่เรียบร้อยตามฉันมา ฉันจะพาคุณไปที่บ้านใหม่ ห่างจากที่นี่ไม่ไกลแล้วก็ข้ามสะพานไปที่ยังตะวันออก ดูแลตัวเองด้วยนะที่รัก ฉันจัดการอาหารเพื่อมาช่วยให้คุณเริ่มต้นได้ อ๋อ คุณเควนตินก็บอกขอบคุณคุณลูน่านะ เนื้อเรื่องเกมนี้แอบเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเน้นแบบเน้นเนื้อเรื่องสุดๆเลยอะถ้ามีแบบ mod ไทยนี่ก็น่าจะอ่านง่ายขึ้นเยอะเลย อันนี้เขาก็บอกว่าเช้านี้เนี่ยคลื่นดูสงบกว่าปกติ ความสงบหลังพายุบางทีก็ อาจจะดีกว่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้คือคลื่น ลมปกติเลยเนี่ยทำไมต้นไม้มันเอ็นขนาดนี้อ่ะ คุณเห็นไหมว่าถึงจะมีพายุพัดมาที่นี่ เราก็มักจะอยู่บน เราก็มักจะอยู่บน trade route เส้นทางการค้าหรอ ตักแตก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 หุยมีต้นซากุระต้นสีชมพูด้วย เออ จังหวะนี้ไง ตักแตกตักแตกตักแตกอุ้ยฟาร์ม อันนี้บ้านเราหรือเปล่า ฟาร์มสวยมาก อ่า เขาบอกว่าที่นี่คือ ที่นี่คืออาคารที่มีเสน่ห์ของเรา ซึ่งที่เด็กๆฮันนี่วูดเนี่ยจะใช้สำหรับเรียนรู้ทั้งวัน อ๋อ ไปโรงเรียนนี่เอง ปะโถเอ้ย นึกว่าบ้านเราวะเนี่ย บางทีลูกหลานของคุณอาจจะมาอยู่ที่นี่ในสักวัน โอ้ย ลุงยังไม่ทันได้มีแฟนเลยจะมีลูกได้ไงฮะ ปึ๊บ จะแดน ดังนั้นคุณจะไม่หลงทาง ขอนำเสนอแผนที่เก่าแก่ มัน อ่า แมป อ๋อ เป็นแผนที่เกาะ โอ้โห แผนที่เก่าแก่เลย ดูได้ว่าส่วนไหนอยู่ตรงไหน แล้วก็ร้านไหนเปิดในช่วงเวลาใดได้ด้วย เอ้ย มันดูขนาดนี้ได้เลยเหรอ คลิกที่ป้ายบอกทางในแผนที่เพื่อเดินไปยังสถานที่ต่างๆอย่างรวดเร็ว โอ้ teleport ได้ด้วยเหรอ เต้นเต้นเต้นแล้วทำไมไม่ให้ Cha เย็นกดแผนที่แล้วก็ warp ไปเลยอะลุง โอ้ยแต่เกมนี้ดีอะคือ ดีตรงที่ว่ากดแผนที่ไป เออ นี่คือตะวันออกใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ฉันไม่รู้เลยว่าฟาร์มแห่งนี้จะ <laughs> ชำรุดทรุดโทรมขนาดนี้ ใช่ลุง คือฟาร์มมันแบบ แล้วฉันจะอยู่กินได้ยังไงล่ะเนี่ยยกลง ทำมันได้อะ มันเป็นของคุณแล้ว แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันในการทำความสะอาดพื้นที่แห่งนี้ <laughs> โอ้โห ลุงมาช่วยทำความสะอาดไหมเนี่ย เก็บภาษีด้วย เศร้าเลยชีวิต คุณสามารถพบฉันได้ที่ศาลากลางในวันนี้เพื่อลงนามชื่อของคุณในโฉนดและหารายละเอียดในการชำระเงิน และเออไปดูรายละเอียดในการชำระเงิน โอ้โห อ่ะไปไปศาลากลางก็ได้ปะไปอ่ะโอเค เราต้องเสียภาษีด้วยทุกคน โอ้ ฉันเกือบลืมสาวน้อย เจ้าของคนก่อนหน้านี้ทิ้งอุปกรณ์บางอย่างไว้ในเมืองไว้ในไร่ อย่าลืมดูที่เครื่องมือด้วยนะ อ่า มันอาจจะช่วยให้การเริ่มต้นเราได้ดีขึ้น โอ้ มีค่าหลับค่านอน มีหัวใจเอ่ย มีกินข้าวนะทุกคนมา เออ มุมมองเหมือน Stardew เลยทุกคน แต่ว่าดูมีอะไรเพิ่มขึ้นเยอะ เยอะ เยอะมาก กดอะไรไม่ได้เลย ไหนอะอุปกรณ์นะไม่เห็นมีอุปกรณ์เลยอะเด็ดได้เอ้ยเด็ดได้เด็ดได้ ปั๊บอ่าเก็บอะไรได้นะเก็บหญ้าอ๋อนี่น่าจะเป็นครอบครัวอันนี้ก็จะเป็นแบบ item ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็โหกว้างอันเนี้ยไอกระเป๋ากว้างมากแล้วก็คุณคิมคนนี้คือคนแรกนะคะทุกคน อ่ะมี status ในการนอนเออนอนหลับเต็มอิ่มไหมมีค่า experience ค่าอะไรวะค่าประสบการณ์ มี quest ให้ทำด้วยมี ในเมืองนี้เนี่ยเรารู้จักใครบ้างนะทุกคนแล้วก็มี map เราสามารถนี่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 ติ๊กที่ map แล้วก็ไปได้เลย เออไหนละศาลากลางอ่ะอ๋อมี tutorial ในการสอนเนาะกด M กด I กด E S C กด space bar เอาไว้ใช้งานเขาบอกว่าคนเก่าอ่ะทิ้งอุปกรณ์ไว้แล้วซึ่งอ๋อ อ๋อนี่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 กล่องนี้กล่องนี้ ต้อง space bar ดูกล่องมาอ่ามีโหทิ้งไว้ทุกอย่างเลยไหมเนี่ยมีค้อนมีโอ้โหเชนเอาไปทุกอย่างเลยแล้วกัน อ่าอันนี้อ่ะปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คือเชนสามารถอ๋อทำอาหารได้ อาจจะต้องไปเรียนรู้การทำอาหารว่าแบบเออ ใช่แล้วเดี๋ยวนะคือมันมีอาหารให้ทำก็จริงแต่ว่า อาหารเช้าชาเย็นนะ อ่าโอเคทีจะ create ยังไงล่ะเนี่ย โอเคเรามาตรงนี้ต่อ ตรงนี้เป็นที่นอนหรือเปล่าอ๋อเราสามารถบอกได้ว่าเราแบบเราจะนอนเราจะพักเฉยๆเราจะแบบอะไรโอ้ย มีฟีเจอร์ในการนอนในการใช้เยอะมากแล้วก็ craft table เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่อง craft นะทุกคนเราสามารถ craft อะไรได้เนี่ย useful อ๋อเหมือนเอาไว้ทำปุ๋ยเหรอ craft เตียงนอนครับรั้วครับอะไรเนี่ย อ๋อเอาไว้หมักพวกแบบ เอ่อผลไม้แล้วก็ผักได้นะใช่ไหมเกี่ยวนี่เราต้องกด space bar นะอ่า เชนขอปลูกผักก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไป โอเคมาเรามาขุดพื้นที่มันมีสิบห้าใช่ไหม เราขุดเป็นแนวเก้าช่องดีกว่าเออก็เร็วอยู่ก็เร็วอยู่เชนอยากให้กดเหมือน Stardew ได้เรากดค้างได้อะไรเงี้ยอุ้ยแต่เกมนี้ตอนแรกเล่นไปก็รู้สึกแปลกๆหลังๆมาก็รู้สึกน่ารักดีนะเนี่ย
Wow.
อ๋อเหมือนเราจะต้องเอาปุ๋ยไป craft เป็นเขาเรียกว่าอะไรบล็อก บล็อกไอ้นั่นแน่เลยอะที่ชีนบอกว่ามันน่าจะเอาไว้แบบ เอ่อปลูกปลูกต้นไม้โดยที่มีปุ๋ยได้อะโอเคเกมมันก็จะแบบง่ายๆประมาณนี้ไปก่อนนะทุกคนเขาบอกว่าอ๋อ เขาจะใช้เวลาสามสิบแปดของเราในการแบบ ในการเขาเรียกอะไรมาที่นี่อ่านี่หรือเปล่าใช่ไหม เอ้ยอันนี้อ๋อ วันอาทิตย์เนี่ยมันเป็น วัน ขายของเหรอ อ๋อ มันขายของวันนี้ วันนี้เราวันอะไรเนี่ย วันนี้วันที่สี่ Thursday อ่า วันอาทิตย์วันที่เจ็ด อีกไม่นานแล้วนี่นะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปลงชื่อกันเลยดีกว่า อ้าว คุณมาแล้ว อ่า ตามฉันมาเลย ตามตามตามค่ะ ตามตามตาม ตามอยู่ค่ะ คุณลุง อ่า นี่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  โอเค เราจะได้ให้คุณเนี่ยลงนามชื่อของคุณตรงนี้นะ อ่า แปะ <laughs> ยังไม่ได้ลงนามเลยนี่คือลงนามแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่า ดีดี อันนี้ก็เป็นของคุณแล้วนะ อย่าลืมที่จะจ่ายภาษีทุกๆวันอาทิตย์ด้วยนะทุกคน อ่า เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ทุกๆวันอาทิตย์ด้วยนะ แม่สาวน้อย อ่า มันเป็นวันสุดท้าย อย่าลืมพบฉันเพื่อชำระเงิน ไม่เช่นนั้นที่ดินของคุณจะถูกยึด โอ้โห ต้องพบลุงด้วย ยึดไปเลยลุง อยากได้อะไรลุงเอาไปเลย หนูไม่อยู่แล้ว แต่อย่ากังวล คุณสามารถสร้างรายได้จากการพืช พืชผัก เออ หรือสะสมของรอบเกาะก็ได้ เนี่ยลุงเขาก็สอน แล้วก็คนส่วนใหญ่แถวนี้เนี่ยจะซื้ออะไรก็ได้ในราคาที่ยุติธรรมจริงหรือเปล่า ฉันแน่ใจคุณสามารถชำระเงินรายสัปดาห์ได้โดยไม่ต้องยุ่งยากนัก โอ้โห เป็นไงล่ะ ได้เงินเข้าไอ้นี่แล้ว เงินเข้ากองกลางแล้วสินะลุง เมื่อพิธีทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้ว ข้าเจ้าเนี่ยจะขอ อยากจะขอความช่วยเหลือจากท่านสักหน่อย อะไรเหรอลุง เอ้า ไม่ได้อ่านกดติ๊กไปแล้ว ชาวเมืองของเราหลายคนเนี่ยกระตือรือร้นที่จะพบคุณและอยากให้คุณเนี่ยแนะนำตัวเอง โอ้โห สเต็ปเดิมเลยนะทุกคน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่ใช่ทุกวันที่มีผู้อาศัยใหม่ๆบนเกาะของพวกเรา โดยเฉพาะผู้ที่เกยตื้นขึ้นมาที่ฝั่ง พูดถึงเราอยู่ปะวะ <laughs> ถ้าคุณทำภารกิจนี้สำเร็จ ฉันจะให้ค่าตอบแทนของคุณ เป็นไอเทมบางอย่าง ฉันคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์มาก ขอเป็นผักได้ไหมอะลุง อันนี้ประโยชน์สุดๆเลย นอกจากนี้เรายังมีกระดานข่าวอยู่บนผนังด้านนอกของศาลากลางอีกด้วย ชาวเมืองใช้ลงนาม ใช้ประกาศงาน เออ ลงนามเลยแหละ ใช้ประกาศงานเป็นครั้งเป็นคราว เราไปกันเถอะ อย่าได้เสียเวลาเลย อ่า ทีมก็ต้อง อ่า ในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องทำความรู้จักกับ โอ้โห เราต้องจ่ายเงิน จ่าย จ่าย เอ่อ ภาษีหนึ่งร้อยบาท โอเค โอเค เหลืออีกสี่วันนะทุกคน เอามา เราไป เราไป อ่า ทำความรู้จักกับผู้คนดีกว่า ช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบ เฮ้ย เราไปร้านเนื้อก่อนไหม นี่เราดูแผนที่ก่อน เราจะต้องมาร้าน หืม ฉันจะต้องทำ ทำตรงไหนก่อนเนี่ย โอ้โห เอา เอา เริ่มจากที่ใกล้ๆก่อนแล้วกัน เริ่มจากร้านเนื้อนะทุกคน กริ๊งกริ๊งสวัสดีจ้าคุณยาย โอ้ฮันนี่วูด โอ้มันเหลือจะเชื่อเลย คุณ ฉันชื่อจีจี้จีจี้จอห์นส์ใช่ป่าวะจีจี้จอห์นส์คุยไปนะฮะ ไม่รู้เรื่องขอไม่แปล <laughs> ขอคุยแบบไม่แปลได้ไหม อ่ะแล้วมีให้ของมีโอ้มีพูดคำหยาบคายใส่เขาด้วย มีซื้อขายด้วย เขาก็จะซื้อขายแนวแบบพืชผักผลไม้ เอ้ยไม่ใช่ จะขายแบบเนื้อสัตว์ออยเอาไว้ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เออต้องการอะไรอีกไหมเออไม่ได้ต้องการแล้วค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอ่า ชื่อลีวิสจอนใช่ไหมลีวิสจอนอ่าคุณเป็นฟาร์มคนใหม่ในเมืองนี้ใช่ไหมเนี่ยผมลีวิสจอนนะแล้วก็ am a butcher butcher เป็นคนแล่เนื้อเหรออ่าโอเคแล้วก็คุยกับเขานะตึงตึงตึง คุณอ่าน่าจะเป็นแบบพ่อค้าขายเนื้อนะทุกคน ขึ้นไปข้างบนได้ไหม อุ้ย อุ้ยขึ้นไปไม่ได้ สวัสดีจ้าเขาชื่ออลิส ว้าวอลิส สวัสดีค่ะ โอ้ฉันเป็นฟาร์มคนใหม่ค่ะโอเคไปแล้วจ้าพอแล้วเมื่อกี้ไก่ลอยมาจากฟ้า อ่าซีนคุยกับทุกคนนะตอนเนี้ย อ่าแล้วก็ไม่แปลด้วยนะฮะ โอ้โหไก่เรียกลอยเอ้ยไม่ใช่ไก่นี่หว่านกนกนก <laughs> สวัสดีค่ะฉันเป็นฟาร์มคนใหม่ค่ะ ลุงลุงลุงโอ้โหลุงทำหน้าเครียดมาก อ่ะคุณคิมเดจัสเหรอเฮ้ฉันเฮนรี่จอห์นนะอ่ะว่าไงจ้าพ่อหนุ่มออกเป็นไวน์เป็นอ๋อเป็นดอกไม้เป็นไวน์อันนี้ร้านไวน์ร้านดอกไม้อะไรอย่างนี้โหแล้วเมื่อไหร่เองจะทำความรู้จักกันหมดแล้วเนี่ยอ่าโอ้เหลืออีกเยอะเลยชายเย็นยังแบบ ไม่หมดเลยเอ้าลุงมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเจอแล้วเว้ยสถานที่บันเทิง สวัสดีค่ะโอ้ฮัลโหล คุณต้องการอะไรหรือเปล่า โหเราแพงมากเลยเจ๊ไอเด็กน้อยรอก่อนเฮ้ย เออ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  นี่คุยคุยคุยอ่าเราก็คุยกับเขา ล็อกด้วย hunter โอ้โห hunter โอ้น่ากลัวบ้านหลังนี้โห บ้านใครวะเนี่ย น่ากลัวโคตรอะ มาวันนี้ก็เป็นอีกวันนะทุกคนเราจะนอนกัน อ่า ชยินนอนกี่ชั่วโมงนอนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยไหมเรา ตอนนี้สี่ทุ่มเราถ้าสมมติสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า เราตื่นตั้งตีห้าไหมนอนเจ็ดชั่วโมง สลีปไปเลย ไป วิทุกคนเกมเกมเกมทุยเกมนี้แอบท้าทายทุกคนเราต้องทำอาหารไว้กินด้วย โอ้ตื่นมาหกโมงนะทุกคนอุ้ยผักโตแล้วผักโตแล้ว รดน้ำผักก่อนเลย เออมันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ลืมอ่าน <laughs> มันจะมีของป่า Cha เย็นไหมเอ่ยเขาขึ้นไปข้างบนได้ด้วย นี่ มอลลี่ อ่าอันนี้คือมอลลี่นะทุกคน มอลลี่น่าจะเป็นเด็กนะเดินเร็วมากเลย อ่าตรงนี้น่าจะเป็นที่สถานที่ป่าเราต้องขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็อ๋อนี่คือสถานที่ของป่าใช่ไหม แล้วคือถ้ามุมกล้องมันปรับสามร้อยหกสิบได้นี่ก็จะดีมากเลยนะฮะ โอ้โหย โอ้โหอันนี้อันตรายอันตรายอันตรายนะซูฮาว เอ้ยอ๋อนี่ไงเก็บได้แล้วเก็บได้ละได้หนึ่งดาวเฮ้ย ทักทายได้ไหมเนี่ยทักทายได้ไหมมันจะกัดเราไหม เอ้ยขอลอง <laughs> พี่ พี่หมี <gasps> เราทักทายหมีได้นะทุกคน อ๋อเราสามารถที่จะ ลูบหมีแล้วเราได้อะไรเนี่ย เราได้เป็น เหมือนเป็นเขี้ยวปะเขี้ยวของหมีนะโอ้โหตกใจ นึกว่าหมีจะฆ่าเราซะแล้ว อ้าวสวัสดีคุณป้าคุณไม่ใช่คุณป้า <laughs> ชื่อแอกเนสเหรอแอกเนสหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะชื่ออะไรเนี่ยเก็บได้ไม่ใช่เหรออันเนี้ยอันนี้มันเก็บได้ชินรู้ชินสัมผัสได้ โอ้ย <laughs> เก็บไงแล้วเนี่ยอ๋อถ้าดอกที่เก็บได้มันจะขึ้นเป็นเงาเงาอย่างนี้นะ อ๋ออันนี้ก็คือเหมืองใช่ไหมคือเหมืองที่เราจะต้องเข้ามาอันนี้น่าจะเก็บได้เปล่ามันเป็นเงาๆอ่ะเอ้ยเก็บได้จริงๆอ่าดูไปแล้วดูไปแล้วดูไปละ <laughs> ดูไปแล้วโว้ยบ้านหลังนี้จะต้องมีคุณอลิสแน่เลยให้เดา โอเคล็อกอ๋อสวัสดี สวยมากจ้าคุณอิซาเบลล่าคุณอิซาเบลล่าคุณเป็น new farmer หรอ โอ้ อะไรวะเนี่ย เรารู้จักไป เอ้าก็ครบสิบแปดแล้วนี่ไปเราไปคุยกับลุงดีกว่า ลุงหนูรู้จักครบสิบแปดคนแล้วเนี่ย อ๋อนี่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  quest quest <gasps> What Oh my god cabbage turnip potato onion คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรแต่อันเนี้ยแน่นอนว่ามันคือกะหล่ำปี อันนี้คือหัวไชเท้าอันนี้คือ มันอันนี้คือ อ่าหอมโอ้ยร้านเมล็ดพันธุ์อยู่ไหนโว้ยหาไม่เจอหรือว่าไปตรงนี้มา อันนี้คือที่ไหนเอ่ยอ๋อสุสานไม่เอาและไม่ไปดีกว่า น่ากลัวสุสานน่ากลัว อันนี้เราอ๋อน่าจะเป็นฟาร์มนี้นะเขาน่าจะขายแบบ เอ้ยได้เชอรี่ มาเลยเชอรี่ อ่ะคุณพี่คนนี้เป็นน่าจะคุณพี่สำหรับขายไก่ขายเป็ด น่าจะเป็นร้านขายไก่ขายเป็ด น่าจะเปิดแล้วแหละใช่ไหม ไม่น่าปิดไฟเดย์หรอกถูกไหม โอเคหรอก คุณเราสามารถ อ่ะนี่นี่นี่เราสามารถ trade กับคนได้เลยนะ เราสามารถซื้อนมนี่นี่นี่เราได้นมละ อันนี้จะเป็นนมแบบ อ่ะลองซื้อแบบนี้ไปสักอันหนึ่งโอ้ยเรามีเงินเป็นพันเลยนะทุกคนแล้ว โอ้ยเมล็ด อ๋อ มันเป็นแบบ โอ้ยเราสามารถเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาได้คุณ ฉันยังไม่อยากเอาภาระมาตอนเนี้ย <laughs> เราสามารถซื้อวัวซื้ออะไรจากคุณลุงคนนี้ได้นะทุกคน แล้วก็คุณพี่คนนี้เราสามารถเทรดอะไรได้ อุ้ยขนมปังเบเกอรี่ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าร้านนะทุกคน เราสามารถที่จะเข้ามาเทรดของ เราสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้เลยนะ เมื่อกี้ Cha เย็นมีเงินเป็นพันแล้วมันหมดแล้วอ่ะ อ๋อ อ๋อทุกคน คืออย่างนี้ อันนี้คือตัว Cha เย็น และอันนี้คือเงินของเขา Cha เย็นไปดูเงินเขาทำไม Cha เย็นต้องดูเงินตัวเองสิ What the fuck ขอขายนมคืนได้ไหมครับ ไม่มีเงินใช้แล้วอ่ะ ขายนมคืน แต่ลุงชื่อวอลเทอร์นะทุกคน น่าจะเป็น hunter ไหม ลุงน่าจะเป็นแนว hunter เอ้ย เรา เออ hunter เราก็ต้อง trade เขี้ยว trade อะไรได้ใช่ปะ ไหนดูซิ นี่นี่ขายเขี้ยวได้ จริงๆด้วย นี่ โอเค ลุงรับซื้อไปนะเขี้ยว นี่แอบยากนะเนี่ย แอบยากนะเนี่ย แอบเล่นยากในเกมเนี่ย แล้วก็เดินเดินเดินไป อุ๊ย เราเจอ ปั๊บ เจออะไร คลิกวีด เป็นหญ้า อะไรสักอย่าง ไปละปอน เดี๋ยวเราไปหาแบบผู้คนในเมืองดีกว่า แล้วเราก็ไปดูว่าเขารับซื้ออะไรเราบ้างนะทุกคน ตอนนี้คือ Cha เย็นรู้แล้วว่าตาลุงคนนี้คือเขารับซื้อของแบบของสัตว์นะทุกคนเกี่ยวกับสัตว์ เพราะว่าลุงแกเป็นแบบ hunter แกเป็นนักล่าสัตว์นะ แล้วก็ร้านนี้เนี่ยก็จะขายพวกวัวพวกอะไร เดี๋ยวเมล็ดเนี่ยน่าจะเป็นร้านบนๆ เป็นแบบเมืองบนๆน่ะ trade เมล็ดพันธุ์ได้ อ๋อ trade หญ้าได้ ขาย ขายได้หนึ่งบาท โอเคขอบคุณ trade เชอรี่ อ่ะ เอาไปเถอะ คุณลุงคนนี้น่าจะรับซื้อหญ้าหรือเปล่านะ โอ้ยติด <laughs> ลุง ขออนุญาต trade หญ้าหน่อยได้ไหม อุ้ยคุณลุงแบบขายหญ้าสามบาทแต่ดิฉันเพิ่งจะขายหญ้าไปแค่บาทเดียว ทำไมมันกดราคากันอย่างนี้ กินก็กินไม่ได้ โอเค อ่ะ ลุงก็ไม่รับซื้อหญ้าอันนี้ของเราอยู่ดีนะฮะ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามัน มันเอาไปทำสลัดได้อะลุง โอ้ ลุงแจ็ค ลุงแจ็คก็สร้างบ้าน อ๋อ สามารถเทรดของอันนี้ได้ แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้ เนี่ย อือหื สร้างโรงไก่เอ่ย อัปเกรด อุ้ย คุณ คุณป้า คุณป้า สวัสดีค่ะ คุณป้า คุณป้าสามารถเก็บ <gasps> เจอแล้ว คุณป้าขายเมล็ดพันธุ์ เอ้ย แล้วเข้าไปในโรงเรียนได้ด้วย เอ้ย บางทีลูกหลานของเราอาจจะมาทำงานที่นี่นะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ มาเรียน นี่ไง เจอละ แหล่งน้ำ แหล่งน้ำโคตรไกล เราต้องทำงานหนักเข้าไว้เพื่อเงินที่ต้องจ่ายในสิ้นเดือน <laughs> เอในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยชีนกลับมาเล่นให้ดูใหม่อีก สำหรับคลิปนี้เนี่ยชีนขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน อี พี หน้าฮะ บ๊ายบาย